สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ด มาชมวิธีการเฮ็ดโหยไก่จ้า โหยไก่ มื้อนี้ก็สิเป็นตีน โหยตีนไก่พี่น้อง แล้วก็ใส่เครื่องในไก่จ้า บ่ว่าสิเป็นกึ๋น เป็นตับเนาะจ้า ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้า เอาละจ้าพี่น้อง อันดับแรกจ้า ตั้งหม้อจ้า เทน้ำลงไป อันดับแรกเฮาก็สิต้มตีนไก่ก่อนนะจ้า ให้มันเปื่อยจักหน่อยก่อน ต้มตีนไก่ไปจ้า โอเคพี่น้อง แล้วก็เปิดไฟ รอให้น้ำเดือดก่อนจ้า เอา บัดนี้น้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่เกลือลงไปจ้า ใส่เกลือลงไป แล้วก็ตามด้วยตีนไก่จ้า ตุ๋นไว้ประมาณ 30 นาทีจ้า ระหว่างรอตีนไก่เปื่อยพี่น้อง เฮาก็สิมาตำเครื่องเนาะจ้า อันดับแรกเฮาก็ใส่บักพริกแห้งลงไป พริกแห้งแล้วก็ตะไคร้จ้า ตำเลยจ้า เสียดายพี่น้องบ่มีหอมจ้ะ หัวหอมเบิด แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แซ่บคือเก่า เดี๋ยวตำให้แหลกก่อนจ้าพี่น้องจ้า เอาพี่น้อง ตำพริกกับตะไคร้แหลกจักหน่อยแล้วเฮาก็ใส่พริกไทยลงไปจ้ะ ตำบัดนี้ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่กระเทียมกับข่าลงไปจ้า ข่านี่ตำบ่แหลกก็ได้เด้อจ้า ประมาณนี้พอ บ่ต้องแหลกก็ได้จ้ะ แล้วต่อไปเฮาก็ใส่กะปิจ้า เพื่อเพิ่มความหอมจ้ะ อันนี้เป็นสูตรสามีเองเด้อจ้าเด้อ ที่ใส่กะปิ โอเคจ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดโหยไก่กันเลยจ้า พี่น้อง ตีนไก่เฮาก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะจ้า เอาส่ำนี้ก็พอจ้า 30 นาทีพอ ตักขึ้นพักไว้จ้า ปิดแก๊สก่อน ตักตีนขึ้นพักไว้ โอเค หลังจากเฮาเอาน้ำตีนไก่ไปเทแล้ว เฮาก็เอาหม้อเก่านี่ล่ะจ้า มาเฮ็ด ตั้งไฟจ้า ตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาเครื่องที่เฮาตำจ้า ลงไปผัด กลิ่นหอมแฮงพี่น้อง แล้วก็เฮาก็เอาตีนไก่ลงไปจ้า คั่วให้เข้ากันพี่น้อง โอ้ กลิ่นหอมแล้ว ทีนี้เฮาก็เอาน้ำลง น้ำลงไปเลยจ้า ส่ำนี้พอ เดี๋ยวปิดฝาไปจักหน่อยก่อนจ้า ถ้าให้น้ำเดือดก่อนจ้า น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่เครื่องในไก่ลงไป คนๆ จักหน่อยจ้า ให้เครื่องในไปอยู่ข้างล่าง มันจั่งสิได้สุกง่ายจ้า ฮ้อนๆ พี่น้อง โอเคจ้า ถ้าให้เดือดอีกจักรอบจ้า เดี๋ยวก็ค่อยมาปรุงรสกันเนาะจ้าเนาะ โอเคพี่น้องจ้า เครื่องในเฮาก็เริ่มสุกแล้วจ้า เฮาก็สิมาปรุงเครื่องจ้า อันดับแรกเฮาก็ใส่เครื่องปรุงรสจ้า แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่ซอสหอยลงไป ใส่น้ำตาลนิดหน่อย คนบัดนี้พี่น้อง คนให้เข้ากันจ้ะ ป๊าดโถ แต่แซ่บให้ ซิมก่อนจ้ะ ใส่รสดีจักหน่อยพี่น้อง แซ่บเลยบาดนี้ อันดับสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จแล้วจ้า เตรียมจัดจานกันเลยจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ สีสันพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บแฮง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า มาจ้าพี่น้อง โหยไก่เฮาก็เสร็จแล้วจ้า มาเตรียมเทกันเลย บัง เสร็จแล้วจ้า โหยไก่แซ่บๆ เอาภาพหน้าปกจักหน่อย <laughs> ป๊าดพี่น้อง เข้มข้นแฮง ตีนเน้นๆ ขออนุญาตซดน้ำก่อนจ้ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ คือสิแซ่บ ฮ้อนๆ อยู่เด้จ้ะเนี่ย กินก็แซ่บ กินกับข้าวสวยจ้ะ กินฮ้อนๆ เลยจ้ะ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอีหลี เพิ่งลงจากเตาบ้างค่ะเนี่ย เดี๋ยวกินตับก่อน โอ้ย ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านหม่องแฮนนี่ล่ะจ้า ตีนไก่ <coughs> แซ่บคักจ้ะ ตีนใหญ่ๆ คลิปนี้แหนตีนจ้ะพี่น้อง <laughs> ตีนเน้นๆจ้ะ พี่น้อง <coughs> ตีนเน้นๆยังวะ สมกับการรอคอยจ้ะพี่น้อง เมนูนี้เฮ็ดเกือบชั่วโมงจ้ะ จะตุ๋นไก่กับไปละครึ่งชั่วโมง กลืนจ้ะ เมื่อยนำเลาะกระดูกพี่น้อง <coughs> กระดูกหลาย ตับจ้ะ แซ่บจ้ะเมนูนี่ <coughs> หาเฮ็ดกินกันได้เด้อจ้ะ ตีนสุดท้ายพี่น้อง แห่นเบิดมื้อก็บ่น่าสิเบิดเนาะจ้ะ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปสิยาว เดี๋ยวสามีสิมากินต่ออยู่จ้ะ เดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปเนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อจ้าเด้อ พ้อกัน EP หน้าจ้า สวัสดีจ้า